วันหนึ่งพึงสร้างประโยชน์ เป็นโจทย์ให้เลือกสร้างสรรค์ กอบซึ่งกรรมดี ทุกมีลับพลัน ร่มเย็นทุกวัน สุขนั้นมากมี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง บรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับใน ค่ำคืนนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวันเสาร์ที่ เก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำเดือนห้า ถือว่าเป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญญา สืบเนื่องจากว่าวันนี้เองก็เป็นโอกาสที่เรานั้น ได้ ทำหน้าที่ในวันพระ ปฏิบัติชอบปฏิบัติดี ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาแล้วก็สังฆบูชา ถือว่าเป็นบุญญาที่เราได้น้อมนำ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องทำไว้ อย่างนี้ วันนี้เองก็มีโอกาสนะสำเร็จเสร็จเรื่องภารกิจที่มีใน วันเสาร์อย่างนี้นะด้วยความเรียบร้อยทุกประการ นะยามค่ำก็เลยมีโอกาสได้มาพบกับญาติโยมบ้างนะเป็นการบรรยายพิเศษซึ่งปกตินั้นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย เราก็จะได้ฟังกันอยู่แล้วในเวลาปกตินะ สิบเก้านาฬิกา โดยประมาณแต่ว่าสำหรับในเสาร์อาทิตย์นั้นไม่มีพักค่ำในการออกอากาศสด <coughs> เราก็มาบรรยายพิเศษบ้าง ตามกำลังที่ยังพอมีนะมีแรงก็ทำไว้ ให้ญาติโยมได้ชุ่มฉ่ำในเรื่องของบุญนะที่เต็มเปี่ยมในหัวใจเพราะการได้ฟังธรรมะทั้งหลายนั้นก็เป็นเรื่องของการได้ขวนขวายในสิ่งที่เป็นความรู้ รวมถึงประโยชน์ทั้งหลายก็คอยอุ้มชูนะเป็นบุญที่เรานั้นได้สัมผัสแล้วก็ได้อยู่คู่กับจิตใจอยู่ทุกวันไป สำหรับวันนี้จึงได้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ว่า วันหนึ่งพึงสร้างประโยชน์ นะเป็นโจทย์ให้เลือกสร้างสรรค์ กอบซึ่งกรรมดีทุกมีลับพลัน ร่มเย็นทุกวันสุขนั้นมากมี คำว่าวันหนึ่งพึงสร้างประโยชน์เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ที่ผันผ่านไปในวันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็เสียดาย หายใจทิ้งไปวันๆการยังประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมเนี่ย เป็นเรื่องที่ ต้องทำ นะแล้วก็ต้องทำทุกวันด้วย เพื่อให้เรานั้นได้มีโอกาส ได้ภูมิใจแล้วก็ได้มีโอกาสในการได้ กอบในเรื่องของคุณงามความดีเอาไว้ เหมือนเราได้ฝากสิ่งที่เป็นกุศลเอาไว้ใน จิตใจ ยามที่เราร่วงลับดับชีพไปกุศลเหล่านี้แหละนะมันก็จะเกื้อกูลให้เรานั้นได้ดิบได้ดี ฉะนั้นคำว่าวันหนึ่งพึงสร้างประโยชน์เนี่ยคือหนึ่งวันที่ผ่านพ้นไปเนี่ยเราทำอะไรไว้บ้าง บางคนก็เตรียมการวางแผนล่วงหน้านะวันนี้ฉันจะทำอย่างนั้นวันนั้นฉันจะทำอย่างนี้ แล้วก็เดินไปตามวิถี นะเก็บเล็กผสมน้อยตามคุณงามความดี เท่าที่ตัวเองกำลังมีแล้วก็มีกำลังนะต้องพร้อมเลยนะ กำลังมีก็คือการที่มีกำลังทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าไปฝืน เหมือนเราเนี่ยมีพื้นที่นะในการที่จะจัดสรร วัดวาอารามนั้นเนี่ย <coughs> นะเราก็มีพื้นที่แบ่งเอาไว้ คนที่รับผิดชอบเขาก็ดูแลนะรดน้ำต้นไม้รากไม้กวาดเอ้ยแต่งเอ้ยทำไป ตามส่วนที่เขารับผิดชอบหรือมอบรับมอบหมาย เขาก็มีความสุขมีความสบายว่าเอออย่างน้อยหนึ่งวันหนึ่งวันที่ผ่านผ่านไปเขาได้ทำ นะเหมือนกันที่นี่เองก็เช่นเดียวกันนะเราก็มีพื้นที่นะสำหรับในส่วนของการรักษาความสะอาดสะอ้าน ในเขตอาราม นะตามสมควรแก่กำลังของเราเราก็ทำไว้ ได้รดน้ำต้นไม้บ้างได้กวาดบ้างนะได้ดูแลเสนาสนะบ้างได้ช่วยกันเช็ดช่วยกันถูช่วยกันทำมันก็เป็นประโยชน์ นะคนทำก็มีความสุขใจคนมาใช้ก็ ชื่นชมว่าโอ้ทำไมช่างสะอาดสะอ้านนะดูแล้วสดใส แถมมีความอิ่มเอมใจว่าเออใครเนาะช่างเป็นผู้ที่ได้มานะดูแล <coughs> ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ส่วนรวมคนทำอาจจะไม่ได้ใช้คนใช้จะไม่ได้ทำก็ได้ วันนี้มีโยมมาบังสกุลที่อนุสาวรีย์เพราะว่าเป็นเทศกาลช่วงนี้นะ ปีนี้ไม่ร้อนท่านบอกว่าโอ้มาถึงก็จอดรถแล้วก็มีมานั่งให้นั่ง เตรียมข้าวเตรียมของรอพระสงฆ์มาบังสกุล แถมในพื้นที่ก็ ดูแลตัดหญ้าวางแนวทางเดินนะอย่างดี <coughs> ความร่มเย็นเป็นสุขเพราะหลังคามี ปีนี้มีหลังคาคลุม ปีแล้วนี่ร้อน อย่าสงสารญาติโยมที่มาบังสกุลเนี่ยเดือนเมษาเนี่ย แต่ปีนี้ท่านมาแล้วโอ้ยเป็นบุญญาท่านบอกแม่ทำไมมันช่าง งดงามอย่างนี้ <coughs> ทำไมเรียบร้อยทำไมร่มเย็นทำไมถึงใส่ใจ แล้วก็ดูแลให้เป็นอย่างดีทั้งๆที่ก็เป็นเรื่องของโกศผีก็คืออนุสาวรีย์ที่เขาเก็บบรรจุอัฐิก็ไม่ใช่ญาติเลยนะ ยังไม่ใช่ญาติอาตมาภาพเลย <coughs> แต่ว่าอยู่เหมือนญาติ นะคือดูแล นะแล้วก็ ให้โอกาสสำหรับนะบุญกุศลที่จะหลั่งไหลเพราะว่า <coughs> ยามคนที่เขามาเนี่ย เขาได้มีโอกาสมาพักผ่อนหย่อนใจ เราก็ทำหลังคาป้องกันนะทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดไว้ ให้อยู่อาศัยจอดรถปุ๊บนะถนนหนทางก็ทำให้แล้วก็จอดรถปุ๊บก็ขนของลงมาไหว้ ได้เลย งั้นพอหนึ่งวันหนึ่งวันที่ว่าเนี่ยเราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการวางแผนไว้ล่วงหน้า พอถึงคราที่ท่านมาได้ใช้เนี่ยเราเห็นเข้ามันก็สบายใจไม่จำเป็นต้องนิมนต์เราไปบังสุกุลหรอกนิมนต์รูปไหนก็ได้แต่ว่า เราเนี่ยอยู่เบื้องหลังเนี่ยสบายสบายไปอย่าง นอนกินบุญไปเพราะว่าเรารู้ว่าเออเขามาใช้ แล้วก็เป็นประโยชน์เราก็ภูมิใจว่าเนี่ยเราทำให้เขาใช้ คนที่ทำประโยชน์ไว้ให้คนอื่นเขาได้ใช้นะโอ้ยมันอิ่มเอมคุณโยม อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันภูมิใจ นะไม่ต้องไปออกสื่อใดๆมัน นะเป็นหน้าเป็นตา เพราะว่าที่สุดแล้วเรารู้ตัวเองก็พอแล้ว นะบางคนนี่ไม่ได้ นะทำอะไรต้องโฆษณาก็เท่านั้นนะเราอยู่ของเราดีๆ ไม่มีใครมาสนใจเราได้ยิ่งดีทุกวันเพราะไม่ต้องเป็นจุดเพ่งเล็ง เรื่องคุณโทษนั้นก็ไม่โผล่มาหาเรา <coughs> ฉะนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข นี่คือประโยชน์ในการที่เราสร้าง เอาไว้ นะแล้วก็หมั่นดูแล เรื่องของจิตใจนี่นะประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นคือทำให้เราสุขสันต์ ตัวของตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ทำข้อวัดข้อปฏิบัติได้ได้ครบครัน แล้วก็ทำให้ได้ทุกวันด้วยทั้งครบครันทั้งทุกวัน เดี๋ยวมันก็เจริญรุ่งเรืองด้วยตัวของมันเองคุณโยม หลายคนหลายท่านที่ทำคุณงามความดีสะสมเป็นเสบียงบุญไว้ทุกวันทุกวันอย่างนี้ จิตมันก็ เปี่ยมไปด้วยความผ่องใส นี่ประโยชน์ตนนะที่เราได้ขวนขวายทำไป บางคนก็เอ๊ะฉันจะทำบุญอะไรแค่เรานั้นมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีเกื้อกูลกันไว้ บุญเล็กบุญใหญ่ก็ทำไปเถอะนะขอให้เราเริ่มแล้วก็ริเริ่มในการที่จะทำทานทำไว้ศีลรักษาไว้ภาวนาเจริญไว้ นี่เป็นเบื้องต้น ทำให้เรามีความสุขเช้าค่ำ นะประโยชน์ตนพอถึงพร้อมแล้วก็ นะได้เจริญในความเป็นผู้มีธรรม หลังจากนั้นแล้วก็ เป็นการเสกสรรหรือสร้างสรรค์ประโยชน์ผู้อื่นอย่างที่บอกผู้อื่นโดยส่วนรวมเนี่ย ประโยชน์โดยส่วนรวมเนี่ยที่ผู้อื่นเขาจะมีโอกาสได้มาใช้บ้าง นั่นแหละคุณโยมสำคัญก็คือเราจะได้ภูมิใจ ถ้าเราทำอะไรเพื่อลูกหลานหรือว่าเพื่อญาติมิตรมันก็ใกล้ชิดนะส่วนนั้นมันก็เป็นโดยทั่วไปคนอื่นเขาก็ทำกันอย่างนี้ได้ แต่ถ้าทำอะไรโดยนะไกลออกไปกว่านั้นล่ะโอ้อันนี้ละยิ่งใหญ่ นะสงเคราะห์อนุเคราะห์ เกื้อกูลช่วยเหลือคนที่เราไม่รู้จักมักคุ้นใดๆแต่กลับมีมิตรจิตมิตรใจหยิบยื่นให้นี่แหละ อันนี้เรื่องใหญ่ในหัวใจของเรา นะ ฉะนั้นหลายคนหลายท่านที่นะมีความตั้งใจบางคนมาขัดห้องน้ำห้องท่า ดูแลวัดวาอารามให้สะอาดสะอ้านไว้นะ แล้วก็คนที่เขาเข้ามาเขาได้เห็นเขาได้ใช้เนี่ยเขาก็ภูมิใจทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นญาติของเรา แต่ดูแลดุจญาติเหมือนกันหรือจะเป็นเสนาสนะ ได้กวาดได้ถูได้ทำได้ทำประโยชน์เอาไว้ เล็กๆน้อยๆพอกำลังที่เราได้ขวนขวายนะมันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรแต่ว่าเราทำแล้วเราก็ได้ความภูมิใจในตัวของเราเอง ฉะนั้นคนที่เขามาใช้ก็อาจจะไม่ได้เป็นญาติเราเลยนะไม่ได้รู้จักมักคุ้นเลย แต่เราทำของเราเราก็ได้ งั้นใครทำใครได้คุณโยมเป็นเรื่องที่เราขวนขวาย แต่การใช้หนึ่งวันหนึ่งวันที่ผันผ่านไปนั้นประโยชน์เหล่านี้ มันเกิดขึ้นได้โดยที่ เกินประมาณ อานิสงส์นั้นมันเกินประมาณ งั้นเราอยู่ที่บ้านของเราเองเนี่ยเราก็ดูสิว่าหนึ่งวันเราจะกินนอนเฉยๆหรือว่าเราจะทำประโยชน์ได้บ้างกับบ้านของเรากับคนของเรากับตัวของเรา เราก็ต้องดูอะไรที่มันเป็นประโยชน์พอเกื้อกูลกันได้ นะดูแลลูกหลานดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเสนาสนะที่เราอยู่อาศัย แม้กระทั่งดูแลใจของตัวเราเอง นะก็ทำไว้ นี่คือเป็นโจทย์นะครับว่าเป็นโจทย์ ให้เลือกสร้างสรรค์เพราะว่าแต่ละวันมันแล้วแต่คนเดียววันนี้เราจะดูแลเรื่องนี้พรุ่งนี้เราจะไปดูแลเรื่องนั้น นะแต่ละวันก็จะแปรผันกันไปแล้วแต่เหตุปัจจัยนะ นั้นไม่ใช่ว่าจะต้องตีตารางออกมาเลยว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมันก็ไม่ได้บังคับเจาะจงอย่างนี้ นะแต่ทำให้มันเป็นวิสัย เหมือนการภาพเองเนี่ยนะดูแลเออตรงนี้ขาดตรงนั้นเติม นะเราก็ดูแลเราจะเติมอะไร ตรงไหนที่มันเต็มแล้วก็นะปล่อยไป นะผ่านไป นะถือว่าพอใจแล้วนะเพราะว่าเต็มที่แล้วก็ไปทำส่วนที่มันขาด ก็มีความอิ่มเอม นั้นโยมเองก็เหมือนกันนั้นการที่เราสร้างสรรค์สิ่งใดๆที่เป็นประโยชน์ เราทำของเราได้รอบทิศนะอย่าไปคิดว่าจะต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมาได้ทั้งนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าจะทำนะความดีทั้งหลาย ฉะนั้นกอบซึ่งกรรมดีเนี่ยทุกมีรับพันร่มเย็นทุกวันสุขนั้นมากมีตรงนี้แหละ ไอ้เรื่องที่เราจะมานอนรับทุกขเวทนาต่างๆนานามันก็หายเพราะว่าถ้าเราคิดในการที่จะริเริ่มทำคุณงามความดีก็ทำทุกวันทุกวันไป ไอ้เรื่องที่มันมีความทุกข์ใดๆมันก็จะลาลับไปเพราะว่า ทุกข์มันเกิดแต่ผลลัพธ์ เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ทำให้เราพบทุกข์แต่ถ้าเรากอบคำดีทำแต่บารมีเนี่ยอันเป็นประโยชน์ทั้งหลายเนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดมามันก็เลยให้เราสุขสบาย โทษภัยเอ่ยหรือทุกข์ภัยทั้งหลายมันก็ไม่มี นะ นั่นนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นเลยว่าโอ้ผลลัพธ์ทั้งหลายเนี่ยมันสร้างคุณงามความดีไว้ เนี่ยร่มเย็นทุกวันสุขนั้นมันมีเพราะเราคิดก็ดีทำก็ดีพูดจาก็ดี ความร่มเย็นอย่างนี้เกิดขึ้นได้ นะทุกเวลาทุกนาทีเกื้อกูลให้ เพราะอย่าลืมคำพูดคำจาของเรานั้นจะพูดให้มันเป็นประโยชน์ให้เป็นมงคลก็ได้ หรือจะไปด่าทอส่อเสียดหรือจะพูดให้มันเป็นอัปมงคลมันก็ทำได้ด้วยวาจาของเราเองปากของเราเอง งั้นถ้าเลือกได้เราก็ต้องเลือกนะสร้างสรรค์ในสิ่งที่มันเป็นคำพูดคำจาที่ดี กริยาอาการที่เราจะน้อมนำทำในแต่ละวันอย่างนี้เราก็สามารถทำให้มันเดือดร้อนก็ได้ นะทำให้มันนะสบายก็ได้นะฉันทำได้ทั้งนั้น อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกนะสร้างสรรค์ในส่วนที่เราทำนั้นเนี่ยมันได้ประโยชน์ไหมล่ะ นะถ้าเราเลือกได้ดีมันก็ให้ประโยชน์ได้ดี นะฉะนั้น คิดก็เหมือนกันนอนคิดนึกคิดนั่งคิดพิจารณาไป ใคร่ครวญเอออะไรที่เราควรจะมีอะไรที่ควรจะนะหา เอามาใช้นะให้มันเกิดประโยชน์ให้มันกอบด้วยปัญญาสามารถจะพัฒนาชีวิตของเรานั้นก้าวหน้า ก็คิดได้คุณโยม นะถ้าคิดในเรื่องของทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปหาความสำเร็จ คิดได้ทั้งนั้นนะที่เหลือเครื่องไม้เครื่องมือมีก็แสวงหา เดี๋ยวนี้เป็นยุคสมัยใหม่นะเครื่องมือมีมาก นะฉะนั้นเราเองก็นำพา เอาปัญญาของเราเนี่ยแสวงหาแล้วก็นำพาไปให้มันพ้นในสิ่งที่เราอยู่ในวังวน เหมือนการภาพเองก็ต้องมีช่วงเวลาในการปฏิบัติของตัวเองฟังเทศน์ฟังธรรมจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ต้องมีเวลา รวมถึงกันเวลาไว้พักผ่อนนอนหลับนะมันก็จะได้ สงบนะตรงนี้รวมถึงเวลาที่ว่างก็จัดสรร คนเราถ้าแบ่งเวลาได้ดีงานทั้งหลายอย่างที่ว่านี้เนี่ย ทำได้ทั้งวี่ทั้งวันคุณโยม นะส่วนที่พักก็พักส่วนที่ทำก็ทำ นะ แบ่งเวลาจัดสรรใช้ดีงานนอกงานใน ทำได้ทุกที่ ความเสียหายไม่มีเพราะเรารู้ดีว่าเราทำอะไร ดังนั้นทุกอย่างเนี่ย เมื่อเราตั้งใจจะทำแล้วก็ ความสำเร็จไม่ยากคุณโยม ไม่เกินวิสัยขึ้นชื่อว่ามนุษย์ถ้ามีความตั้งอกตั้งใจประโยชน์ใดๆที่เราจะทำให้เนี่ย เราทำได้หมด แค่นั้นเองมันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง บางทีของง่ายๆเนี่ย เราเองบอกแหมไม่เอาละขี้เกียจมันก็ยาก ไอ้ของยากๆแต่เรากลับไขว่คว้าขยันโอ้โหนี่ดูง่าย บางคนตำรับตำราเนี่ยหนาเตอะเชียวไม่น่าจะอ่านได้ ครบทุกหน้าไม่น่าจะทำความเข้าใจได้นะ เรียกว่ารู้ทันแต่ที่สุดนั้นเขาบอกโอ้อ่านหมดแล้วจบแล้ว นั่นเพราะเขาใส่ใจ แต่บางคนเนี่ยแค่บางๆเล่มนิดเดียวเนี่ยโอ้บางทีบอกแหมหนาเหลือเกินเห็นไหม ถ้าเราจะไม่ เรียนรู้แล้วก็ ไม่สนใจแล้วก็ต่อให้บางต่อให้แค่แผ่นเดียวเรายังไม่อยากจะอ่านไม่อยากจะขวนขวายเลย อ่าก็เผลอๆก็ผ่านไปนะไม่สนใจสิ่งนี้ ฉะนั้นในเรื่องของความดีเนี่ยเราทำได้ ทุกที่ ไม่เฉพาะเจาะจงนะว่าจะวันนั้นวันนี้หรือวันไหนก็ตามที่ทำได้ทุกเวลา นะนี่เป็นเรื่องที่ให้ญาติโยมได้พิจารณาว่าวันหนึ่งเนี่ยพึงสร้างประโยชน์เพราะว่าเป็นการเตือนจิตสกิจใจว่า เราทำอะไรในหนึ่งวันหนึ่งวัน งานหลัก งานรองหรือว่างานเสริม นะเติมเอาไว้ นะให้มันมีความสุขสันต์ในชีวิตของเรานั้นก่อนที่จะถึงวันที่เราลาลับโลกนี้ไป เพราะวันหนึ่งที่มันมาถึงเราจะได้ไม่เสียใจว่าโอ้ทำไมฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นทำไมฉันไม่ได้ทำอย่างนี้เพราะทำไม่ทัน พอมันลาลับโลกนี้ไปซะแล้วเป็นผีนะแหมมันนั่งโศกสัน แต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เรา ทำของเราไว้ล่วงหน้าทุกวันทุกวัน ยามที่เราลาลับโลกนั้นเราบอกโอ้เต็มที่แล้วสบายใจแล้ว นะคุ้มแล้วนะที่ได้เกิดมา อาจารย์คนที่จะพูดอย่างนี้ได้เนี่ยคือเขาใช้ประโยชน์กับชีวิตเขาอย่างเต็มที่แล้ว สร้างคุณงามความดีสมัยทำหน้าที่ทำงานทำการทั้งหลายก็สร้างประโยชน์ในขณะที่เรามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานใดๆหรือแม้กระทั่งเกษียณวัยไปแล้วก็ทำประโยชน์อื่นอีก นะตามสมควรต้องใช้คำว่าตามสมควรแล้วก็ตามกำลัง ฉันจึงใช้คำว่าเป็นโจทย์ให้เลือกสร้างสรรค์เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็เอามาเทียบกันไม่ได้ บางคนถนัดซ้ายบางคนถนัดขวาเนี่ยเราจะไปบอกให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเหมือนกันก็ไม่ใช่ ก็ต้องพิจารณาเฉพาะคนเฉพาะด้านเฉพาะความถนัดไป ฉะนั้นการจะทำบุญกุศลใดเขาจึงไม่ต้องมานั่งเทียบกัน เธอทำก่อนสิฉันทำเท่าไหร่เธอทำเท่าไหร่เธอทำหรือยังฉันยังไม่ทำมันเทียบกันอย่างนั้นก็ไม่ได้ไปไหน เราทำของเราด้วยความภูมิใจตามกำลังของเราไม่ต้องสนใจใครใครจะทำมากทำน้อยทำเมื่อไรมาเรื่องของเขา เอาเรื่องของเรา นะให้มันสำคัญ นะนั้นไม่ต้องรอใครบางคนเนี่ยนะรอก่อนรอคนนั้นก่อนรอคนนี้ก่อน ถ้ามัวแต่รอเราก็ไม่ได้ไปไหนนะภาพเองก็ไม่เคยรอใครนะ ทำอะไรก็ทำไปให้เต็มที่ถึงที่สุดแล้วการใช้งานทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดมีก็เพราะเราไม่ได้รอ รอถ้ารอวัดนั้นรอวัดนี้ป่านนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็โยม เนี่ยแต่เราอยู่ถึงทุกวันนี้เพราะเราทำจนเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้แล้ว นะนั่นนี่ของจริงก็คือทำประโยชน์ให้มันเห็นแก่ประจักษ์แก่ใจของตนเองตรงนี้ มันก็มีแต่ความสุขสันต์ จะหลับจะตื่นก็มีความสุขทุกวันความอิ่มเอมเปรมปรีนั้นมีให้ สำหรับผู้ที่ทำประโยชน์ได้ทุกวันไปฉะนั้นคนทำเท่านั้นจะรู้คุณโยม นะวันนี้ก็ให้กำลังใจญาติโยมทั้งหลายด้วยแล้วก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยแล้วก็ให้ สติสำหรับพิจารณาอย่าไปย่อท้อต่อความดีเพราะว่า ทำให้เกิดผล นะความชั่วอย่าทำซะเลยดีกว่ามันร้อนรนทำความดีไว้นะเกิดผลเราได้ยนในความสุขใจ ฉะนั้นวันหนึ่งพึงสร้างประโยชน์นะเป็นโจทย์ให้เลือกสร้างสรรค์ กอบซึ่งกรรมดีทุกมีรับพัน นะร่มเย็นทุกวันสุขนั้นมากมีเพราะคนที่เขาอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ย นั่นก็เพราะเขาทำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์เอาไว้มาก ใครก็ให้มาใช้คนใช้บางคนเขาไม่ได้สรรเสริญนะเพราะว่าเขาไม่รู้หรอก ใครเนาะมาทำตรงนี้ใครเนาะมาทำตรงนั้นเราไม่ได้ไปติดประกาศชื่อของเราไว้นี่ ว่าที่นี่ที่นั่นมีชื่อของเราทั้งนั้นไม่ใช่ เราแค่รู้ตัวเองว่าเราทำสำเร็จเสร็จเรื่องไปเขามาใช้เขาจะอนุโมทนาไหมหรือไม่เหมือนเรื่องของเขาแต่เรารู้ตัวเราเองก็พอ นะก็พยายามปลูกฝังให้ญาติโยมนั้นสบายใจบางคนจะไปยึดติด ว่าแหมฉันทำดีแล้วต้องสรรเสริญฉันสิอย่างนี้ก็เสียหาย ทำดีก็ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะสรรเสริญหรือไม่เราทำดีแล้วก็แล้วกัน นะตอนนั้นนะคุณโยมภูมิใจ ที่เหลือแล้วก็นอนหลับไหลมีความอิ่มเอม นะแล้วก็ไม่ต้องสะดุ้ง หวาดกลัวนะว่าเพศภัยทั้งหลายมันจะโผล่เข้ามา เพราะเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นโทษภัยต่างๆนานามันก็ไม่ได้ทำเหตุไว้ ผลลัพธ์ที่เราทำความดีมันก็เกื้อกูลทุกวันไป นี่เรานอนกินดอกกินผลกินบุญไปนะตอนนั้นแหละ นะสบายใจ แต่ดอกผลบุญทั้งหลายที่ว่านอนกินน่ะคือก็ต้องทำใหม่ทุกวันนะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็นอนกินยาวเลยไม่ใช่อย่างนั้น ทำใหม่กินใหม่ทำใหม่กินใหม่อย่างนี้ทุกวัน นะความอิ่มเอมเปรมปรีในหัวจิตหัวใจนั้นจึงเกิดมีทุกเวลา นะวันนี้ก็ฝากธรรมบรรยายในยามค่ำให้ญาติโยมได้ฟัง นะจะได้อิ่มเอมแล้วก็ได้เกิดกำลังใจไว้ ให้กำลังใจคนทำดีคุณโยมถึงแม้ไม่มีใครเห็นเรารู้ตัวเองซะแล้วมันก็ นะผ่านพ้นเพศภัยนะทำดีไว้นะความเป็นกำลังในส่วนที่เราจะได้รับอานิสงส์ใดๆย่อมมีเกื้อกูลนะไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน นะในค่ำคืนนี้ก็ขออานุภาพแห่งพระพุทธคุณ ช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนั้นมาช่วยนำพาวัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเทินอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวจันติอายุวโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร